เรื่องของการดีไซน์ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หลายๆคนนะฮะมีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยเขาคือกระบะหรือเปล่าก็คือ suv หรือเปล่าทุกอย่างนะฮะเป็นการสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดภายในระยะเวลา Motor Expo เนี่ยทุกรุ่นนะครับราคาลด หนึ่งแสน บาท ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมนะครับเปิดราคาเรียบร้อยแล้วนะครับตัว Deepal e ศูนย์ เจ็ด นะครับเราไปลองขับกันมาแล้วนะครับทั้งตัวมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่เนาะราคาเนี่ยเร้าใจมากๆนะครับตัวมอเตอร์เดี่ยวเนาะราคาปกติก่อน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่โปรโมชั่นในงาน Motor Expo ตอนนี้นะครับลด หนึ่งแสน บาทตอนนี้ตัวมอเตอร์เดี่ยวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตัวมอเตอร์คู่นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยสามวิกว่าๆนะจากราคา สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะตอนนี้ลด หนึ่งแสน เหมือนกันนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราพาไปทัวร์บูธนะฮะฉางอันกันดูซิว่าตระกูล Deepal มีรถอะไรมาโชว์บ้างแล้วก็ฝั่ง avatr เนี่ยนะครับมีรถอะไรมาโชว์บ้างแต่หลักๆสาระสำคัญคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกเจ้า Deepal e ศูนย์ เจ็ด นะครับเขาเรียกจะเป็นตัว Lifestyle suv ที่เป็นด้านท้ายเหมือนกึ่งกระบะแบบเนี้ยนะครับ มีความอเนกประสงค์แบบไหนบ้างสเปคเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกันนะฮะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวคันนี้เจาะลึกกันก่อนไปดูกันเลยครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับฉางอัน Deepal e ศูนย์ เจ็ด กันดีกว่านะครับก็หลายๆคนอาจจะเห็นภาพบนโลกออนไลน์กันไปแล้วเราไปลองขับกันแล้วนะฮะแต่เจาะลึกเนี่ยยังไม่ได้พาดูแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เรื่องของการดีไซน์ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หลายๆคนนะฮะมีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยเขาคือกระบะหรือเปล่าก็คือ suv หรือเปล่าจริงๆคันเนี่ยจะบอกว่าเป็นลูกผสมระหว่าง suv ที่ท้ายเป็นกระบะก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวถังและก็ช่วงล่างเนี่ยนะครับคือการขับขี่แบบรถ suv เลยนะแต่ด้านหลังเนี่ยเขามีกระบะท้ายที่สามารถเปิดออกมาได้และคุณก็สามารถวางของได้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกึ่งๆแล้วกันนะก็ตอบโจทย์ในคนละด้านนะฮะเรื่องของราคาเมื่อกี้บอกไปแล้วตัวมอเตอร์คู่นะฮะราคาปกติเขาเนี่ยสองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภายในงานนี้ลด หนึ่งแสน บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวมอเตอร์คู่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สามจุดเก้า วินะครับที่สำคัญเลยคันนี้นะฮะเรื่องของแบตเตอรี่เขามีเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ด้วยอันนี้หลายๆคนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยชอบกันมากคือ แปดร้อย โวลต์เนี่ยตัว ดี ซี นะครับการรับกระแสตรง ดี ซี เนี่ยจะรับได้แรงมากคันนี้รับสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ เอ ซี เนี่ยรับประมาณ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูกัน เรื่องการดีไซน์ด้านหน้า ฝากระโปรงนะครับจะมีการเซาะร่องนะครับช่วยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความสปอร์ตมีความบึกบึนนะครับด้านหน้าตัวรถนี่เรื่องของไฟหน้าและก็ไฟ Daytime Running Light จะมีขอบด้านข้างแบบนี้เลยรวมไปถึงตรงกลางนะครับที่เขาจะเชื่อมยาวต่อกันนะฮะตรงนี้คือชุดของไฟหน้านะฮะตรงนี้คือตัวกล้องรอบคันตรงนี้คือจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ ลิ้นด้านล่างนะฮะจะเป็นตัวชัตเตอร์ที่เป็นไฟฟ้า เวลาเราเปิดระบบรถ ถ้าเราขับรถแล้วเขาต้องการเรื่องของการ take อากาศเข้าระบายอากาศเข้าเนี่ยเขาจะเปิดอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการเรื่องหลัก aerodynamic เขาไม่ต้องการอากาศเขาก็จะปิดให้แต่อัตโนมัติ ไม่ต้องมาควบคุมเองและเนี่ยตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นเวลาเขาปิดเนี่ยเรื่องของค่า ซี ดี หรือหลักอากาศพลศาสตร์เนี่ยจะพริ้วลมมากๆนะครับเราไปขับมาแล้วเรื่องช่วงล่างเนี่ยถือว่าเฮ้ยน่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่าเขาทำช่วงล่างมาขับ firm มากเลย อยากไปลองขับ on-road อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไงนะเบื้องต้นเราไปขับออฟโรดมา ถ้าคุณดูการดีไซน์ด้านหน้าเขาเนี่ยทรงก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนพวกแบบ suv หรือเก๋งเลย แต่เมื่อคุณมาด้านข้างนี่ ด้านข้างตัวรถผู้ชมตั้งแต่ลิ้นด้านหน้าจนถึงโป่งซุ้มล้อ จะเป็น gloss black เป็นสีดำเงา ตัวลวดลายล้อนะครับจะได้ล้อแบบนี้เลย สิ่งที่น่าสนใจอย่างผู้ชม ล้อเขา สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และยางที่ให้มาจากโรงงานผู้ชม เป็นตัว Michelin Pilot Sport โฟร์ suv เห็นปะ ถึงบอกไงว่าอันนี้เขาไม่ใช่กระบะนะ คือเขาเป็นรถ suv Pilot Sport โฟร์ suv เลยแล้วก็ ล้อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัว Premium Touch เขาเนี่ยสวยมาก อันนี้คือยางมิชลินนะ ยางก็แพงแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของสมรรถนะคุณหายห่วงนะครับกรุภายในคลุมมาเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ แล้วก็กระเถิบขึ้นมา นี่ ซุ้มล้อจะดีไซน์มาสอดรับกับตัว โป่งตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนะฮะโลโก้ตัว Deepal เป็นสี gloss black กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องรอบคันติดตั้งอยู่บริเวณตรงนี้เลยประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณอยู่ในห้องโดยสารคนขับ cockpit เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความโปร่งของทัศนวิสัยกระจกบานหน้าเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยมีกล้อง wide angle camera เพราะคันเนี่ยระบบ safety ให้มาครบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping ให้มาครบเลยนะครับกระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวมีอะไรมาให้ หน้าต่างทุกจุดจะเป็นสี gloss black รวมไปถึงตัว rack rack ข้างบนก็เป็นสีดำเงา และที่สำคัญคันเนี้ยรถไฟฟ้าคันนี้สามารถปล่อย วี ทู แอล หรือสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สูงสุด หก กิโลวัตต์ อันนี้สูงมากๆนะครับด้านข้างตัวรถเน้นความพริ้วนี่มือจับเปิดประตู เป็นแบบนี้เลยตามสไตล์ เวลาล็อกรถนะครับเขาก็จะหุบเข้าไปแบบนี้ปกติ เวลาจะเปิดก็ดันเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารถขับเนี่ยคุณจะเห็นถึงความเรียบหรูนะครับด้านล่างจะเป็นสี gloss black ขนาดใหญ่เลยเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูมีความแตกต่างแล้วก็มีความลุยมากขึ้น ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อดีกว่าผู้ชมว่าเรื่องของการดีไซน์ ด้านท้ายเนี่ยเขาอเนกประสงค์แบบไหนบ้างปะจุดน่าสนใจของรถคันนี้คือคุณดูตั้งแต่หลังคาแล้วมายืนด้านหลังคุณจะเห็นว่าตั้งแต่เสาซีลาดลงมาถึงด้านหลังเนี่ยเฮ้ยตอนแรกก็บอกเฮ้ยกระบะยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนับหลักๆเลย ปุ่มกดจะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะ อย่างแรก step แรกกระจกลงก่อน กดอีกทีนึงนี่ นะฮะหลังคาตรงนี้สไลด์ขึ้น คุณสามารถวางของได้เยอะขึ้น นะครับ แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเปิดขับแบบนี้ สามารถขับลุยได้ไหม เพราะเรื่องของ material เรื่องของภายในต่างๆเขามีซีลเขามีอะไรกันอยู่แล้ว ลุยฝนลุยอะไรได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนี่แบบนี้เลย แล้วก็พอเปิดแบบนี้ทั้งหมดเสร็จ คุณอยากจะเปิดฝาท้ายตรงนี้เพื่อมาทำ activity หรืออะไรก็ตามนะครับ คุณกดตรงนี้ นี่ แล้วตรงเนี้ยสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะ เพราะว่าเขา present มาแล้วทำมาเพื่อนั่งเลย เนี่ยสมมุติว่าคุณไป camping นะ สบายๆเห็นปะวางของก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือด้านหลังเนี่ยนะครับมีตัวตาข่ายมีไฟ มีตัวลำโพงด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณเปิดเครื่องเสียงเนี่ย คุณจะได้ยินข้างนอกด้วยนะคันเนี้ยนะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น layout นะครับของตัว ช่องจ่ายไฟ นี่คือความอเนกประสงค์ของตัว E ศูนย์ เจ็ด เห็นปะรองรับน้ำหนักได้เยอะ จริงๆ ไม่ได้นั่งแค่คนเดียวนะ นั่ง สองคน สามคนยังได้ เนี่ยสามารถทำเป็น camping car สามารถไปไหนก็ได้ ตอบโจทย์จริงนะและทุกอย่างนะฮะเป็นการสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด เรื่องของต้นโช้คฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้นเบ้อเริ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารองรับน้ำหนักได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็สั่งอะไรได้บ้างนะ อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ นี่กดเปิดขึ้นไปให้มันเยอะมากขึ้นกว่าเดิม ก็ได้เผื่อบางคนบอกเฮ้ยบางทีไปอีเกีย ซื้อตู้มาบางทีแบบเฮ้ยไว้ในรถไม่พอใช่ไหม วางตั้งไปเลย ก็ได้นะครับแต่แค่มีตะข่ายคุมให้มันปลอดภัยเนาะแล้วก็เวลาจะปิดก็กดก็ได้แบบนี้ นะฮะกดค้างไปเสร็จปุ๊บ เนี่ยคือหลาย ๆ อย่างเขาดีไซน์มาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอเนกประสงค์ในหลากหลายรูปแบบอะอยากขับปกติคุณก็ปิดเป็นรถทั่วไป อยากขนของเยอะขึ้นคุณก็สไลด์หลังคาขึ้นไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้ล่ะทำไง ไม่ต้องใช้มือ ดึงให้เสียเวลานะครับ ทีนี้เราพามาดูเรื่องไฟกันหน่อย จริง ๆ แล้วเนี่ยด้านบนก็เป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะ แต่เวลาคุณเปิดหลังคาขึ้นไปเนี่ยไฟจะเหลือแค่นี้นะไฟท้ายเวลาเปิดไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้ บาร์ยาวเลยนะครับ กล้องด้านหลังมีมาให้โลโก้ Deepal แล้วก็รุ่น E ศูนย์ เจ็ด นะครับกระจกด้านหลังจริง ๆ ถ้าเกิดคุณคุมหลังคามาหมดเนี่ยกระจกด้านหลังก็ปรับลงมาได้ เพื่อให้คุณสามารถเนี่ย ดูของด้านหลังหรือคุยกับคนด้านหลังได้นะทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่าตัว E ศูนย์ เจ็ด คันนี้นั่งสบายไหมในความเป็นรถที่ทรงอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับไป เปิดประตูออกมานะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยคู่สีนะถ้าเกิดคุณเลือกเป็นตัวมอเตอร์คู่เนี่ยจะเป็นคู่สีแบบนี้ ถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวจะเป็นดำล้วนนะฮะอ่ะเข้ามานั่งกันดีกว่า อย่างแรกคุณผู้ชม Changan Deepal E ศูนย์ เจ็ด เขาก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นฉางอันอยู่ คือจอเขาเป็นตัว Sunflower Screen สมมุติว่าคนขับนั่งคนเดียวนะครับ จอเขาจับได้แล้วว่าตำแหน่งคนขับเนี่ยมีผู้คนอยู่ เขาจะหันจอเข้ามาหา แต่ถ้าเกิดคนขับออกไปแล้วด้านหน้าเนี่ยมีคนนั่ง เขาก็จะเอียงไปฝั่งนู้น สิบห้าจุดหก นิ้ว จอใหญ่ ๆ สั่งงานนะครับ ผ่านจอได้ทั้งหมด กล้องรอบคันก็ชัดเจนแบบนี้เลย กดดูแต่ละมุมได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าสมัยเนี้ยทุกอย่างสามารถปรับได้จากจอ นะครับแม้กระทั่งตัวพวงมาลัยหรืออะไรก็ตามนะครับอ่ะเข้ามานั่ง Feel ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆ เหมือนเรานั่งอยู่ใน เอส ศูนย์ เจ็ด หรืออะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Deepal เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา คือเข้ามานั่งเนี่ยเรายังนึกว่าเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด เลย เพราะฉะนั้นไอ้ทรงด้านนอกที่เป็นเหมือนกระบะเนี่ยบอกเลยว่า เป็นแค่เรื่องของการขนย้ายสัมภาระที่มีความแตกต่างจากรถที่เราคุ้นชิน จริงๆจะบอกว่าคันนี้คือรถ suv ก็ได้นะอืมด้านบนนะครับมี Head Up Display เวลาเราขับก็จะฉายเรื่องของอ่าข้อมูลการขับทั้งหมด ด้านบนตรงนี้เป็นงานนุ่มช่องแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตัวงานนุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ถ้านั่งอ่ะ เนี่ยพอเรามานั่งแล้วเนี่ยกระจกด้านข้างกระจกด้านหน้าบานใหญ่มากนะครับและที่สำคัญสิ่งที่ผมชอบมากนะ ส่วนใหญ่รถนะครับรุ่นใหม่หลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบมีกล้องด้านในรถ บางคนบอกเฮ้ยรู้สึกไม่มีความเป็นส่วนตัว รถคันนี้มี ที่ปิดแล้วเนี่ยเขามีกล้องไว้ปกติเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาชอบใช้กล้องเนี่ยเพื่อประชุมหรือเพื่ออะไรในรถได้ หรือร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยไอ้คันเนี้ยถ้าเกิดไม่อยากใช้ปิดได้ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะครับไฟส่องสว่างอยู่ด้านตรงนี้ทัชเอา นะฮะแล้วก็พวงมาลัยเป็น สาม ก้าน ทรงสปอร์ตท้ายตัดนะซึ่งเขาจะมีมอนิเตอร์คนขับอยู่ตรงเนี้ยว่าเราสามารถ concentrate กับการขับอะไรได้ขนาดไหนบ้าง wireless charge มีมาให้ที่วางแก้ว สองตำแหน่งที่เท้าแขน เปิดออกมาที่วางของใหญ่มาก นะครับแล้วก็ด้านล่างมี ยู เอส บี Type A Type C ที่วางของใหญ่ ๆ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคันเนี้ยเรื่องของช่องวางของเรื่อง space เนี่ยใช้ได้เลยนี่ เดี๋ยวเราพาไปลองนั่งเบาะตอนหลังกันดูนะฮะว่าด้วยความที่หลังคาเขา slope แบบเนี้ยจะนั่งสบายไหมนะครับเดี๋ยวไปลองให้ดู ห้องโดยสารตอนหลังนะครับหลังจากที่เรานั่งเซตใช้งานจริงแล้วนะครับแผงประตูเนี่ยก็จะเน้นความบุนุ่ม แล้วก็มือจับเปิดประตูทุกอย่างเหมือนตอนหน้าหมดเลย เรื่องวัสดุใช้ได้นะเบาะโดยสารตอนหลังติดตั้ง ISOFIX นะฮะเรื่องของคาร์ซีทได้ทั้งหมดแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นแบบเรียบนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งให้ดูว่าสะดวกสบายไหม อ่ะลองให้ดูแล้วดูข้างนอกเนี่ยทรงอาจจะแปลกๆอาจจะเห็นเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยหลังคาเขาลาดเอียงเยอะไปหรือเปล่าแต่พอมาลองนั่งคุณดูดิ legroom เหลือเยอะมากคันเขายาวห้าเมตรนะคือมิติตัวถังเนี่ยใหญ่ยาวมากแต่พอมาดูทรงคันจริงๆแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารข้างในเนี่ยถือว่าจัดสรรนะฮะ space ได้ดีเลย legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะนะครับที่เท้าแขนดึงออกมาเนี่ย เป็นแบบนี้นะคือลงมาทั้งแผงแบบนี้เลยมีที่วางแก้วสองตำแหน่ง แอร์มีมาให้ ยู เอส บี Type C มีมาให้นะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้คือกดเสร็จปุ๊บกระจกตรงนี้ลง เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดนั่งอย่างเงี้ยหยิบของได้นะครับกระจกเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่หลังคาก็เป็นกระจก ภาพรวมของตัว อี ศูนย์ เจ็ด คือแบบนี้นะครับคือภายในเนี่ยคือรถ suv เลยแต่ด้านหลังเนี่ยสามารถวางของได้เยอะกว่าความเป็นรถ suv และที่สำคัญเขามีตัวเลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่มอเตอร์คู่เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบแปดแรงม้าครับศูนย์ถึงร้อย สามจุดเก้า วิคุณคิดดูแล้วกันว่า เจ๋งขนาดไหนแบตเตอรี่เขา แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวร์นะครับก็เป็นเทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์ด้วยนะครับวิ่งได้ไกลสามารถชาร์จ ดี ซี ได้เร็วระดับหนึ่งเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงเรื่องสเปคทั้งสองรุ่นนะฮะว่ามอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่แรงม้าแรงบิดระยะวิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปคุยกันด้านล่างครับ ในส่วนของขุมพลังนะครับ Changan Deepal E ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวขับสองนะฮะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวพละกำลังสูงสุดเนี่ยสามร้อยสี่สิบสอง แรงม้าแรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์เนาะรุ่นนี้ขับสองเนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อคู่หลังเนาะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเคลมมาจากโรงงาน หกจุดเจ็ด วินาที top speed เนี่ยได้ถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น เอ ดี ซี ส่วนคันนี้เนี่ยที่เรารีวิวกันนะคือตัวมอเตอร์คู่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เช่นเดียวกันนะฮะแบตเตอรี่เท่ากันเนาะ แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์เหมือนกัน ศูนย์ถึงร้อยตัวมอเตอร์คู่เนี่ย สามจุดเก้าหก วินาที top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น ดี ซี นะครับ การชาร์จไฟคุณผู้ชมทั้ง สอง รุ่นเนี่ย เอ ซี รองรับสูงสุดคือ หกจุดหก กิโลวัตต์ ดี ซี เนี่ย fast charge เนี่ยเป็น แปดร้อย โวลต์เนาะ รับสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เลย แล้วก็ วี ทู แอล เนี่ยปล่อยได้สูงสุดคือ หก กิโลวัตต์ ช่วงล่างคุณผู้ชม คันเนี้ยด้านหน้าจะเป็นอิสระ double wishbone ด้านหลังเป็นตัว multi-link ซึ่งถ้าเป็นตัวมอเตอร์คู่เนี่ยจะเป็นช่วงล่างถุงลม Air Suspension ด้วย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าการปรับจูนเนี่ยนะฮะหลากหลายแล้วก็การขับขี่เนี่ยมีหลากหลายสไตล์เช่นเดียวกัน ส่วนภาพรวมคุณผู้ชมนอกจากตัว E ศูนย์ เจ็ด ที่อยู่บนเวทีแล้วนะครับ ด้านล่างก็มีนะครับรถทุกรุ่นนะของตระกูลฉางอัน Deepal มาโชว์ครบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว แอล ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับมาลองสอบถามโปรโมชั่นกันได้ ส่วนด้านขวาของตัวบูธเนี่ยจะเป็นฝั่งของแบรนด์ avatr นะฮะมีตัว avatr สิบเอ็ด มาโชว์เป็นรถ พรีเมียมของฉางอันเขา ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากดูคันจริงเนี่ยคุณมาลองนั่งกันได้ ทีนี้ผู้ชมเราพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นตัว E ศูนย์ เจ็ด กันนิดนึงนะความน่าสนใจในงานเปิดตัวงานครั้งนี้นะผู้ชม Deepal E ศูนย์ เจ็ด Plus เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด Performance All Wheel Drive นะครับ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่างที่บอกว่าภายในระยะเวลา Motor Expo เนี่ยทุกรุ่นนะครับราคาลด หนึ่งแสน บาทนะฮะตัวมอเตอร์คู่เนี่ยเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วนตัว Deepal E ศูนย์ เจ็ด Plus Limited Edition อันนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้านะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด Performance All Wheel Drive Limited Edition สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ถึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็ตัว Deepal E ศูนย์ เจ็ด Legacy นะครับสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะถึงสามล้านเก้าหมื่น บาทเลยเปิดจองล่วงหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ารถนะรุ่น Legacy หรือ Performance ที่เป็น Limited Edition เนี่ยเป็นยังไงถ้าเขามาประเทศไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราพามาถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ข้อเสนอสุดพิเศษเลยนะครับสำหรับผู้ที่จอง Deepal E ศูนย์ เจ็ด ภายในงานนะอย่างแรกเลย รับสิทธิประโยชน์นะครับ ตัวสำหรับรุ่น Plus เนาะรับแพ็กเกจ Premium Care อะไรบ้าง ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบ หนึ่ง ปี รับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น โล แล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อนนะฮะแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะแล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อน ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน แปด ปีเลย แล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษา หก ปีนะหรือ หก ครั้งยกเว้น ชิ้นส่วนพิเศษ วัสดุสิ้นเปลืองและชิ้นส่วนที่สึกหรอ สองผู้ชม แพ็กเกจ Deepal Premium Care Plus นะฮะฟรี Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ฟรีอินเทอร์เน็ต สิบ ปี เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ สาม เลยข้อเสนอสำหรับผู้ที่จอง ห้าร้อย ท่านแรกนะครับ รับสิทธิพิเศษนะฮะ Deepal e ศูนย์ เจ็ด Plus ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย รับไปเลย Special Gift ก็คืออะไรบ้าง Outdoor Explorer Pack มูลค่า หกหมื่น บาท ก็คือพวกของเรื่องของเนี่ยด้านหน้าที่เขามาโชว์กันนะครับ เป็นของแต่งเป็นของ Accessory ที่คุณมาสอบถามได้นะครับ ห้าร้อย คันเท่านั้นเอง ข้อเสนอพิเศษสำหรับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด แอล รับโปรโมชั่น สอง ต่อในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะ ต่อที่ หนึ่ง ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนานสูงสุด สอง ปี มูลค่า หกหมื่น บาท ต่อที่ สอง เนี่ยได้ไปเลยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผ่อนชำระ หกสิบ เดือน พร้อมกับของแถมมากมายนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ Big Surprise Deal ช่วยผ่อน สี่ เดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน มูลค่ารวม หนึ่งแสน บาทเลยรายละเอียดหลักๆเนี่ยสามารถอ่านได้ที่เทคที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย และ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด รับโปรโมชั่น สอง ต่อ ข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันเลยนะครับ ต่อที่ หนึ่ง ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนานสูงสุด สอง ปี มูลค่า หกหมื่น บาท ต่อที่ สอง นะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผ่อนชำระ หกสิบ เดือนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการรับเงินคืนของ แอล ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะรับ หนึ่งหมื่น บาท หลังจากรับส่งมอบรถยนต์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ Big Surprise Deal แล้วก็ข้อกำหนดการเนี่ยเหมือนตัว เอส ศูนย์ เจ็ด เลย ส่วนข้อเสนอสำหรับ Lumin นะครับน้องง่วงเนี่ยคุณสามารถเป็นเจ้าของง่ายๆเลยนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผ่อนชำระนาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมรับช่วยผ่อนจำนวน สามพัน บาท เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนเลย มูลค่ารวมทั้งสิ้นเนี่ย สามหมื่นหกพัน บาท พร้อมรับประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน สอง ปี รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของความน่าสนใจนะครับบูธฉางอันที่มีทั้ง Deepal และ avatr นะครับ ใครมางาน Motor Expo อย่าลืมมาแวะบูธนี้มาดูกันได้ว่าเทคโนโลยีล้ำๆนะครับรถไฟฟ้าที่มีให้เลือกหลากหลายเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างหลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ